อย่าช่วยไว้จ้ะ
<laughs> วันนี้ลาบหมู นัดหมอลำไป8 โมง เขานั่งเต็มอยู่บ่
มาเด้อพี่น้องมากินข้าว ไปตลาดได้หมูมาลาบ
อรดีบ่นอนเลย เมื่อวานเพิ่นนอนเหมือนมื้อวันนี้ มาตื่นค่ำบัดนี้มื้อเดี๋ยวนี้ไปงานบ่ไปถ่ายตากแดดเหมือนมื้อนี้มันถ่ายพรี
โอ้
อืม
เซนเตอร์บัดนี้มื้อคืนบ่หลับบัด
โอ้
สิบ่ง่วงเลย
เพราะว่าเมื่อวานนอนเหมือนมื้อ
บ่อยเลยเนาะ
แต่มัน
ทรมานอีหลีนี่นอนบ่หลับแล้วยามเว็นต่อไป
แต่มันครึ้มครึ้มก็เอาเด้น่ะ ครึ้มก็ฮ้อนคือเก่า
ก็ดีว่าน้องบอยกับน้องแอนบ่เป็นคนขี้ร้อน
อืม
แอนบ่คนบ่มีเหียพร้อม
อีหลี แบบว่าโอ้ เอาแล้วเหงื่อแตกพับๆสองคนบ่เป็นหยัง
อืม ไปถอนเงินให้หน่อยนะทั้งประกันทั้งอะไรมาพร้อมกันเลย ประกันคุณแม่210,000
หาหยัง
ช่วงใช้เงิน
หาเนื้อนี่มันมีแต่หนัง
อืม
ปิดวงช่วงใช้เงินเดี๋ยวนี้
อืม หนัง
ว่าตายหามา
มันก็เท่านั้นตัว
เท่าใดก็บ่เหลือเลยปิดวงเนี่ย
มันปีว่ามันสิล่ะมันเป็นสิเป็นเงินเบิดซุเที่ย ปีนั้นลูกก็จะไปให้เทิงเรือนเนาะมันมีเงินซื้อกับข้าว
อืม โอ้ยวงแล้วมึง
ข้อยได้ถอดสร้อยลูกข้อยว่าอันนี้เอาไปขายซะข้อยว่า ก็บ่ได้ขายดอกว่าเราก็หามาแต่ไสบุ
เนี่ยเก็บทองขลอแสดงพวกแหวนพวกอิหยังที่มันเป็นเฟี้ยงเป็นน้อยๆแน่ๆไว้เนี่ย เดี๋ยวไปเฮ็ดเหรียญนำเพิ่น เฮ็ดให้เฮานี่ล่ะ เหรียญทองสิเฮ็ดสองเหรียญเหรียญหนึ่งเฮาเอาเหรียญหนึ่งประมูล หาเงินเข้าวัด ลูกนิมิตลูกเอกก็ให้แม่ล่ะเป็นผู้ตัด ประตูใหญ่ทั้งหน้า ลูกนิมิตแผ่นศิลาฤกษ์
แม่ก็ไปจองอันแผ่นทองนำเพิ่นสิลง นั่นอยู่
อืม บ่ไปจองดอกเจ้าของเป็นจั่งซั้นเป็นเอก
อืม
อืม
อย่าไปขัดศรัทธาเลา
แต่ว่าก็ไปเฮ็ดโลด
บ่แม่นง่ายๆเดะที่แม่แตนสิคิด ไอ้อันนี้
เออ
ปกติลูกเป็นคนสั่ง
มื้อวานข้อยเข้าหายายปุ๊ก เลยว่าเอามาให้จักแผ่นแหน่เด้อ
ปกตินี่แม่นี่ต้องลูกชายสั่งเดะ จั่งขยับตัวได้
ข้อยก็ท่าเลาคือกันข้อยคิดว่าจะถาม
ก็จั่งว่านั่นล่ะ
เอาอันนี้ก็เฮาก็เป็นหลานอยู่แล้วเนาะ
เลาอยู่
ถ้าเลาบ่มาจักเที่ย
ข้อยก็คิดอยู่ว่า ก็เป็นหลานอยู่แล้วก็ย้านเพิ่นว่าเนาะ
ไม่ให้ว่าดอก พัดไม่ต้องกินข้าวปุ้น เออตำบักหุ่ง
ลาบหมู ผัดเส้นแล้วก็ ไข่ต้มครับ
ก็สุดแล้วอาหารเนี่ย
แล้วก็กล้วยน้ำว้า แคะ
โอ้ยแซ่บ
หนึ่งลูก
ฝนบ่ตก
มันแรง
ฝนบ่ตก
กล้วยได้หน่อยๆแต่ว่าก็หวาน
กล้วยบ้านเนาะ
กล้วยเฮากล้วยบ้านเฮาบ่
หวานเด้พี่น้อง
กล้วยบ้าน
แม่น
มันได้ส่ำนี้ดอก วันนั้นหวีละ30พุ่นเด้อจ้า
ข้อยซื้อมา25บักใหญ่ อ้วนนี่ไสล่ะ
เพิ่นได้ตัดถิ้มบ่กล้วยสวน
เบิดข้อยสั่งเขาขายกินเบิดเลย
<laughs>
แต่ก็ไปก็เด็กน้อยมื้อนั้นไปสางขึ้น มีแต่กอมีแต่กอสังหลังบัดนี้ หน่อไม้แม่บ้านเที่ยวไปซ้ำบามือไปแมว
โอ้บามือไปมันก็บ่เกิดบ่ทันแหละ
โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวผมไปซ้อมลำก่อนครับมื้อนี้หมอลำเข้ามื้อแลงครับผม